ว่า
กูว่านะ เราลองไปโกงพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดกันป่ะ
มันจะดีเหรอ
โอ้ยกูว่านะเขาไม่รู้หรอกมึง
เออ มึงว่าไงกูก็ว่างั้น
โอเคงั้นไปค่ะแม่ เว้ยกูว่าเขาไม่รู้หรอกพี่โย ไปแม่
สอนไป
ร้านนี้เหรอแม่
ร้านนี้แหละ ไป นี่ไงร้านขายน้ำไข่มุก
เออกูว่าเราไปซื้อน้ำก่อนแม่ไป
สวัสดีครับคุณลูกค้า รับน้ำอะไรดีครับ
เอาเป็นชาเขียวนมสดอะไร
ขนมไต้หวัน แล้วก็
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ
แก้วละ 25 10 แก้วเป็น 100 ครับ
อ๋อ สแกนจ่าย
ได้ครับ
โอนแล้วนะครับ
เอ้ย เงินเข้ายัง เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอเค นี่ครับ
มึงไปซื้อขนม
อืม ตัวนี้
รับอะไรดีคะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ อะไรดี
ได้ ได้ กินได้หมด
แล้วก็อันนี้กัน ใส่ถุงไหมคะ ค่ะ โอเคค่ะ
เท่าไหร่ครับ
80 บาทค่ะ โอนแล้วนะคะ โอเคค่ะ
จะได้ไหมเนี่ย
ไปเยอะมากค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้หรอกดอก
จริง
ก็ได้ตั้งเยอะ เอามา มา มา
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ ใส่ได้ มึงแล้วเราไปชวนพ่อกินเนาะ
ได้
คือวันนี้แบบจัดเต็มอ่ะ
จริง ไม่เสียเงินสักบาท
จริง ก็บอกว่าไม่ค่อยฉลาดหรอก
อีบ้า นี่ คือจะจอยมาป้ากูนี่ ซื้อมาเลี้ยงขัดสาวบอกไว้ก่อน
มากินกินกิน
เออแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นเกมก่อน
เออมาแม่มา มึงคือจะบอกว่าเรา
อะไร
พ่อแม่ค้าตรงที่ตลาดน่ะ โง่มากแบบ ใช่ปะ กูโกงมาแบบเนี้ยไม่เสียสักบาทมึง อีพวกขนมเนี่ย80อะไรนี้เลย100
พวกพ่อค้ามันก็เป็นอย่างนี้แหละไม่เคยเช็คสลิปกันหรอก
คือแบบ จริงอีดอกคือยุคนี้อะไม่ยอมเช็คสลิปโง่ปะสุดๆคิดว่าเขาจะโอนเหรอโนขัดสาวกูไม่โอนหรอกขัดสาว
ใช่
จริงไหมอ่ะงั้นแกะแกะแกะจริงไหมอ่ะ เอาแกะให้หนูหน่อย
โง่ แกะแค่นี้แกะเองไม่ได้ ดีกับผู้ชาย
แกะไม่ได้ค่ะ
ควาย
เอามึงแกะสิ
เฮ้ยมึง
ว่า
ขวัญไปดูหน้าพ่อค้าแม่ค้าคนนั้นสิ
ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกนี่
เออใช่มึงลองหันไปดูอีกรอบดูดิ
เออจริงด้วย
มึงว่าสีหน้าพ่อค้าแม่ค้าพวกนั้นดูกังวลมาก ใช่ใช่
จริงด้วย
งั้นเราแบ่งกันไปหาพ่อค้าแม่ค้าดีไหมเผื่อเราจะช่วยอะไรได้บ้าง เออได้ได้งั้นเดี๋ยวกูจะแบ่งเป็นนายมึงไปกับเมษานะเดี๋ยวกูไปคนเดียวงั้นขวัญมึงไปหาแม่ค้านะเดี๋ยวกูกับนายจะไปหาพ่อค้าเองได้ได้ได้ปะ อะไรให้ช่วยไหมคะ
พี่อะครับมีผู้ชายตัวสูงๆกับผู้หญิงใส่เสื้อสีดำเขามาซื้อน้ำแล้วก็โกงไม่ยอมจ่ายเงินครับ
เอาเราจะทำยังไงดี
งั้นเอาแบบนี้ดีไหม
ครับ
บ้านพวกนั้นดีไหม
มึงรู้จักบ้านพวกนั้นเหรอ
รู้จักสิผ่านอยู่บ่อย
งั้นเราเอาตามนี้นะ
ขอบคุณมากๆครับถ้าไม่ได้พวกคุณช่วยพวกผมคงแย่แน่ๆเลยถึงจะเป็นเงินแค่เล็กน้อยก็ตาม
เออไม่ทราบมีอะไรช่วยไหมคะพอดีเมื่อกี้มองมาท่าทางดูเป็นกังวลมาก
เออมีผู้ชายตัวสูงๆใส่ชุดสีขาวแล้วก็ผู้หญิงใส่เสื้อสีดำอะค่ะเขาโกงสลิปเงินนะคะเราเองก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกัน
งั้นเราจะช่วยคุณยังไงดี
ๆงั้นเดี๋ยวเราพาไปตามเงินคืนค่ะพอดีรู้จักบ้านพวกนั้นพอดี
งั้นเอาตามนี้ไหมคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเราเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
พวกเรายินดีค่ะ อิง
ว่าไง
ใช่สองคนนี้ไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่ สองคนนี้แหละที่โกงเงินเรา
ตอนไหน
ก็ตอนเช้าวันนี้นะสิทำเป็นลืม
แล้วคุณมีหลักฐานได้ไงว่าพวกเราโกหก
ของฉันก็มี
แล้วจะให้ฉันทำไง
หลักฐานชัดขนาดเนี้ยโอนเงินคืนพวกเราได้ยัง
ก็ได้ฉันโอนให้ก็ได้ขอสลิปหน่อย
โอนแล้ว
ฉันโอนแล้วเหมือนกัน
แค่นี้จะโกงทำไม
ใช่ใช่
งั้นก็ขอโทษพ่อค้าแม่ค้าสิ
ขอโทษ
ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ มันเป็นของซื้อของขาย
โอเคค่ะ
มันเป็นแค่ลมโชค
พวกเราให้อภัยคุณละกัน
ใช่
วันหลังก็เช็คสลิปกันดีๆนะคะ เดี๋ยวนี้คนโกงมันเยอะ
ครั้งนี้พวกเราสะเพร่าเอง
พวกเราเข็ดแล้ว
แล้วงั้นกูกลับบ้านแล้วนะ
โอเค กลับดีๆ
เดี๋ยวจะ
หมดไหม
เอ๊ะ ทุกคนเลิกโกงแล้ว
ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน จะขออยู่ในความงดงามที่ได้มันจะเหมือนใคร จะเหมือนใคร